สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็นสภาพ อึ้งเลย หม่ำ เยี่ยมบ้านสายสิน เห็นสภาพอึ้ง หลานชายขอบคุณที่ยัดเยียดความจน หม่ำ พาไปดูห้องโถงระเกะระกะ พาไปดูโซฟา ฝุ่นเกาะเต็ม พร้อมทักว่า เคยล้างเคยเช็ดไหม ทำเอาสายสินถามว่าจะมาประกาศความสกปรกให้ประชาชนรับรู้ทำไม ดูห้องน้ำ หม่ำออกอาการเหม็น พร้อมถามว่าประตูห้องน้ำไม่คิดจะเช็ดบ้างหรือ เหมือนเพลงแจ็คโสโครกสกปรก เปิดตู้เย็นเห็นสภาพแล้วถามว่าข้าวหมกไว้นานหรือยัง หม่ำเปิดห้องนอนสายสินแล้วทำท่าจะอ้วกเลย เพาะพันธุ์ไก่ชนหน้าบ้านและมีฟาร์มเห็ดหลังบ้าน นอกจากนั้นยังมีผลไม้มะละกอ มะยม ขนุน พืชผักสวนครัวอยู่แบบพอเพียง แต่หม่ำไม่กล้าเข้าไปดูบอกกลัวงูเหลือม หม่ำเห็นสภาพบ้านสายสินแล้วถึงกับลั่น บ้านนางนาคที่โดนเผายังดูดีกว่า ทำไมคุณไม่ล้าง ไม่ทำอะไรให้เรียบร้อย ด้านสายสินบอกว่า เขามาเยี่ยมบ้านและพยายามยัดเยียดความยากจนให้ เขาไม่ได้คิดอะไร เขาพยายามทำให้เราเป็นคนจน บ้านนี้คุณหม่ำทำให้ แต่ความสกปรกผมสรรหาเอง ที่บ้านนี้จะเน้นความสกปรกเป็นหลัก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ